เอ้า ข้าคือยมมาทูตมารับตัวเธอ เอาผู้ชายทุกคนไปไป ฉันจะลงโทษเธอว้าว ไปลงนรกด้วยกันที่รักฉันจะลงโทษเธอเวลาของเธอหมดแล้วว้าว ไปอีกสิบห้านาทีเพื่อน เราทำให้ชายชาวเราตันหากลับ เธอน้องชายชะกันนอนนับดาวเวียน ถ้าเธอแน่ใจได้ฉันแล้วเราเอาจนชายนรกสวรรค์ยังกระเทือน ข้าคือยมมาทูตมารับตัวเธอสาวโสดอยู่ไหนสาวโสด ไปไปไปซะดูแล้วรอไปซะดูแล้วรอแล้วจะไปกอดกับใครนะเธอไปเลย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 เดินออกเดิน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  ทุกคนตบมือให้ตัวเองหน่อยครับไม่มีแรงหมดกันเลยนะใส่กันยับไปเลยทีเดียว เอาก็เสียงปรบมือให้กับผมหน่อยครับเป็นไง สุดยอดอยู่แล้วผมว่าเท่อยู่แล้วใช่ปะล่ะ ไหวปะเนี่ยไอ้เหี้ย มึงไหวปะเนี่ยแอป กูด้วยไอ้เหี้ยสองคนเลยวันนี้โดนโดนส่งยับเลยนะขอบคุณมากที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะครับอยู่กันยาวๆนะฮะชั่วโมงครึ่ง ก็อยู่กันยาวๆไปเลย ร้องกันให้กระเจียวถอกกระเจียวถอก
ถึงกี่โมงนี่พี่วันนี้
เที่ยงคืน
เฮ้ย
วันนี้ใครอยู่ไหวถึงตีสามบ้างครับผม แป๊บหนึ่ง กาแฟขมส่วนผมมาโสดฮะนะ โอ้ยเราแพ้แบบสีดำซะด้วยเนี่ย
น้องเขาโกรธใครมาวะนะ
ทำไมวะ
งอนเชียว
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เพลงช้ายังไม่ทิ้งท้ายแต่ว่าเล่นเพลงช้าสักเพลงหนึ่งนะครับก่อน เฮ้ยเขาบอกว่าเออผมลืมไงเขาเขียนมาเขาบอกว่าจากอ่า เขาน้อยอยู่ไหนเนี่ยวันนี้ยังอยู่ เออเอาดิเหรอเขาบอกว่าขอเพลงที่มันเกี่ยวกับเพื่อน มันจะเพลงอะไรไปได้วะ นอกจากเพลงนี้ จากวันนี้จะมีเรา ดังๆ ถ้าหากมีเรา ดวงทางไม่มี
พี่รันพี่เสกอ่ะพี่เสกครับพี่รัน วันคืนที่เนิ่นนานที่มีเราสองคน ดิ้นรนสู้ทนแข่งความฝัน มีคำสัญญาว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน แม้คืนและวัน โหดล้า ไม่อาจเป็นหายใจ สัญญาที่ให้กันไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี เพื่อนจะมี เรานั้นนาย จดจำไว้ตลอดไปไม่ทิ้งกันหากมีเราจะมีนายร่วมทางไม่มีไว้วัน เพื่อนกันเพื่อนตายตลอดไป
ผมเดี๋ยวคุณรักเพื่อนครับผม
ไม่อาจทำให้ใจของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กันไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี จะมีเราและนายเสมอสุดท้ายสุดท้าย จะมีนาย เพื่อนกันเพื่อนตายตลอดไปที่แต่เอาเล็บจากนี้ เรา จำไว้ตลอดไปไม่ทิ้งกันหากมีเราจะมีนาย ทางไม่มีไว้วัน
หวานเจี๊ยบ
ตายตลอดไป จะเพื่อนกัน
รู้จักรู้จักมือกลองผมเปล่า ที่ไหน
ไปไหนวะเนี่ย
หลายคนอาจจะไม่รู้นะว่ามือกลองของผมเนี่ยเขาเป็น
สัตว์หลายโลกแล้ว
พ่อมือกลองเขาเป็นเขาเป็นเป็นตำรวจเป็น สอนอยู่ที่เขาคอน้อยเลยคือสอนนักเรียนเลยนี่มือพ่อเขาสารวัตรแดสารวัตรแดใครไม่รู้จักบ้างวะ
อ่ะ
เสียแล้วเสียแล้ว ถ้าโดนจบ โดนจับเรื่องโน้นเรื่องนี้
ไปหาพ่อมือกลองเลย
โทรหาพ่อมือกลองได้เลย
อ่ะ
อ่าโทรหา อะไรกันกดโทรศัพท์รับไม่เป็นด้วยเมียซื้อโทรศัพท์ให้ใหม่กดโต๊ะแดง เอาต้อนรับด้วยแล้วกันนะครับขอให้ เป็นเจ้าหน้าที่เป็นคนผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ที่ดีต่อไปฮะ แล้วอย่าไปกินเลี้ยงบ้านเขาบางทีเขามั่วซั่วหมดนะ
มือกองหล่อมาก
เออ เอาไว้เดินทางมาถึงสุดท้ายแล้วครับผมใครยังไหวบ้างครับส่งเสียงมาหน่อยครับ ลองพูดแค่นี้แหละถามกัน เอาไว้ทุกคนมีความสุขมาก
Double kill. Triple kill.
ที่นี่นะครับบ้านเพื่อนบางแสนส่งเสียงให้กับทุกคนหน่อยเพื่อนๆเราส่งเสียงให้เพื่อนด้วยวันนี้ใครที่มากินด้วยกันที่นี่ฮะ เอาสุดท้ายแล้วมันก็ต้อง We will rock you กันหน่อยดีว่าตบมือตามจังหวะเว้ยเฮ้ย ไม่เหนื่อยมากเลยตอนนี้ We will, we will, we will, we will rock you. Come on. Are you gonna make a big noise with us? We gonna be a big man someday. You got that out of this. You make this better. You can all over the best. We will, we will. Hey. We will, we will rock you. We will, we will rock you.
Quadra kill.
มากนะครับไอ้สอนหนุ่ยร่ำรวยร่ำรวยสวยวันสวยคืนสวยกันพันปีมาแล้วไม่ต้องมีหย่อนคล้าย ครับพี่น้องครับ
Dominating.
skill cooldown อยู่
เอาเด้อสู ในวันที่เรานั้นเคยเอ่ยคำร่ำลาเป็นคำสัญญา ในความเป็นจริงแม้ทุกสิ่งเปลี่ยนผันไปแต่ในหัวใจเหลือเพียงรักนิรันดร์ เพราะเวลาไม่อาจจะคืนย้อนมาไปลมพัดพาให้สาวสุดช้าไปในวันไหนใจของเธออ่อนล้าว่าไง ก่อนเราฟังได้มองพระจันทร์ในคือความสัมพันธ์ที่สุดโชชาวเขาน้อยว่าไงเขาน้อย
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
ที่มันบางแสนบางแสนมาทุกคำสัญญาเหลือเพียงความเหมือนเดิมแต่ในวันนี้ฉันกลับมาเหมือนเดิมแววตาของเธอต้องมีรักงดงามทุกคนช่วยหน่อยมาร้องบรรเลงเสียงเพลง หมู่ดาวและเรื่องราวมาพร้อมกันวันเดือนปีที่มันบางแสนบางแสนมาทุกคำสัญญาเหลือเพียงความเหมือนเดิมแต่ในวันนี้ฉันกลับมาเหมือนเดิมแววตาของเธอต้องมีรักงดงามทุกคนช่วยหน่อยมาร้องบรรเลงเสียงเพลง หมู่ดาวและเรื่องราวมาพร้อมกันวันเดือนปี
ขอบคุณนะ
ทุกคนครับรู้ไหมว่าทำไม slot machine เขาต้องเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ครับผม ทำไม slot machine ก็ต้องทำสัญลักษณ์มือแบบนี้
ทำไมครับ
เพราะว่าเขาทำแบบนี้มันลำบากฮะ
skill cooldown อยู่
มือจะพันกัน แบบนี้ดีกว่า ตบมือตบมือ มีความสุขมากครับทุกคนครับขอบคุณมากครับขอบคุณข้างในครับขอบคุณข้างหน้าขอบคุณมากครับผม ยังโสดไร้คู่ขอให้เจอเนื้อคู่ใครอกหักอยู่ขอให้เจอคนดามใจดีๆใครมีปัญหาชีวิตขอให้คลายนะครับ ช่วงนี้ขัดสนขอให้เลิกจนร่ำรวยร่ำรวย เหล้าโต๊ะนี้แม่งเหลือแดกอะไรเนี่ย
Unstoppable!
ของอยู่นี่ ของอยู่นี่
Rampage!
ขอบคุณครับ เบอร์สี่เขาไม่ทำอะไรเลยพี่
เก็บของตรงนี้ ไปตรงนั้น
พี่มีตัวกับผมพี่ อ๋อ
ของอยู่นี่
Hitless mission accepted.
Killing spree! Killing spree! Killing spree!
<laughs>